สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้าๆกับบรรยากาศฝนตกนะคะวันนี้ ที่สัตหีบเราฝนตกด้วยค่ะวันนี้ หลังจากที่ไม่ตกมานานนะคะ ช่วงหน้าหนาว ฝนตกลงมาก็ต้นไม้ก็สดชื่นเลยค่ะ หอมกลิ่นไอดิน หลายๆที่ก็คงจะตกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เห็นเขาพยากรณ์ว่าจะมีฝนตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 10อะค่ะ แต่สัตหีบเพิ่งตกวันนี้เองค่ะ ฝนตกพ่อบ้านก็ได้โอกาสล้างรถเลยค่ะ ใช้น้ำฝนล้างรถ ตรงนี้เป็นตรงหน้าบ้านนะคะ ถ้าเรามองขึ้นไปก็จะเห็นภูเขาค่ะ ตอนนี้ก็เกือบ8 โมงแล้วค่ะ ฝนตกแต่เช้าเลยวันนี้ ส่วนถ้าเรามองไปทางตรงนี้นะคะ มองกล้องน่าจะมองไม่เห็นนะคะ แต่เราจะเห็นทะเลนะคะ ฝั่งนี้ เห็นน้ำทะเลขาวๆอะค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ ฝนตกว่ะ ได้เก็บภาพบรรยากาศฝนตกมาฝากทุกคนค่ะ นี่ก็ตกเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ ยังไม่หยุดเลยค่ะ น่าจะตกทั้งวันหรือเปล่าก็ไม่รู้วันนี้ ตกแรงด้วยค่ะทุกคน ดูผักที่เราปลูกไว้ในกระมังค่ะทุกคน ต้นขึ้นช่ายล้มหมดเลย ส่วนนี้ก็เป็นโหระพานะคะ กินเสร็จแล้วก็เอาก้านกิ่งก้านเข้ามาเสียบไว้อะค่ะ ติดละ ได้เวลาพ่อบ้านไปทำงานแล้วค่ะ
สู้สู้สู้
ฝนก็ยังลงอยู่นะคะ ตอนนี้ลง เม็ดปล่อยๆแล้วค่ะ ไม่ค่อยแรง วันนี้ฝนตกไปทำงานสายเลยพ่อบ้าน ที่ทำงานก็ไม่ไกลค่ะ ประมาณ 5 โลประมาณ 5-6 โลได้ค่ะ ที่ทำงานเขา มองขึ้นไปบนภูเขาเริ่มสว่างแล้วค่ะทุกคน ฝนเริ่มจะลงเม็ดปล่อยๆแล้วค่ะ ไม่แรงแล้ว ยิ่งถ้าไปตกที่บ้านสวนยิ่งจะดีเลยนะคะ อยากให้ไปตกที่บ้านสวนจังเลย ต้นไม้เขาก็ได้เขียวชอุ่ม ทุ่งนาก็จะได้กลับมาฟื้นฟูกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ทุ่งนาก็ แห้งแล้งมาก ก็รอน้ำฝนนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ คืออยากเก็บบรรยากาศฝนตกมาให้ทุกคนได้ดูอะค่ะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นฝนแรกเลยของปีนี้นะคะ ตั้งแต่ปีใหม่มาฝนเพิ่งตกเนี่ยค่ะ ผักของเราสดชื่นแล้ว ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบ้านสวน Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปละ